ลิเวอร์พูลฟีเวอร์ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันนี้มีข่าวข่าวจากเมอร์ซี่ไซด์มาเล่าให้ฟัง เมาส์มอยข่าวที่หนึ่ง ลิเวอร์พูลกำลังวางแผนสำรองเผื่อต้องไล่โค้ชอาร์เนอร์สล็อตออก สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผลงานกำลังแย่มาก ลงเล่นพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบเอ็ด นัด แต่ได้เพียงแค่ สิบแปด แต้มเท่านั้น อยู่อันดับ แปด ของพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสถิติที่เริ่มต้นที่แย่ที่สุดของแชมป์เก่าเลย เหมือนตอนเลสเตอร์เคยทำไว้ แต่แฟนเรดสปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยยังเชื่อมั่นและสนับสนุนสล็อตเต็มร้อยอยู่ แต่ประเด็นคือแม้จะหนุนหลังเต็มที่ บอร์ดบริหารก็ไม่นิ่งนอนใจ ลิเวอร์พูลได้เตรียมแผนสำรองไว้แล้วเผื่อสถานการณ์มันแย่จนต้องปลดสล็อต เขามี list โค้ชเป้าหมายไว้ถึง เจ็ด คน ที่เล็งไว้แล้วเนี่ย เจ็ด คนเนี่ยมีโรเบโต ดิแชบี้จากมาร์เซย์ เซบาสเตียน เฮอร์เนสจากสตุตการ์ด มิเชลจากจิโรนา เอเนสโต บาเบเดจากบิลเบา ลูชาโน สปาเลตติจากยูเวนตุส โอลิเวอร์ กาสเนอร์จากคริสตัลพาเลซ อันโดนี อิราโอล่าจากบอร์นมัธ สรุปคือลิเวอร์พูลถึงแม้จะยังหนุนหลังโค้ชสล็อตอยู่เต็มที่ แต่ผลงานมันแย่มากจริงๆไง ล่าสุดมีข่าวออกว่าบอร์ดบริหารแอบไปทำ list มาแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าบอร์ดบริหารเนี่ยก็เริ่มกังวลจริงๆแล้วล่ะ แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยเชียร์ให้ซื้อนักเตะคนนี้มาแทนที่โมซาลาห์ในอนาคต ตัวละครคนนี้ก็คืออองตวนเซเมนโย แนวรุกจี๊ดจ๊าดจากบอร์นมัธนั่นเอง โมซาลาห์ตำนานของลิเวอร์พูลที่เริ่มมีคนกังวลเรื่องอนาคตระยะยาว และฟอร์มการเคลื่อนที่ที่อาจจะเริ่ม drop ลงตามแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อต ทำไมถึงต้องหาตัวแทนโมซาลาห์ล่ะ โมซาลาห์เนี่ยเป็นถึงระดับ world class แต่โค้ชสล็อตเนี่ยเน้นเรื่องการเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอล ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าซาลาห์เนี่ยเริ่มทำได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้ว การมองหาตัวเลือกใหม่จึงเป็นเรื่องสมเหตุสมผลสำหรับอนาคตของทีม ทำไมต้องเป็นเซเมนโยเหรอ ฟอร์มตอนนี้นะยิงไปแล้ว หก ประตู สาม แอสซิสต์ และทำผลงานได้ดีเกินคาดหวัง และเขาเนี่ยพัฒนาการจบสกอร์ได้ดีขึ้นมาก เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะพลาดบ่อย แต่ตอนนี้คมขึ้นเยอะ เกมรับเนี่ยก็ช่วยกันได้สุดยอด มีสถิติการเล่นเกมรับที่ดีมาก ทั้งการบล็อกการเคลียร์บอล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องการ เซเมนโยเนี่ยขยันวิ่งและเคลื่อนที่มากๆ ดูจากแผนที่ความร้อนแล้วคือวิ่งเยอะมากตอนไม่มีบอล ซึ่งเข้าระบบกับของโค้ชอาร์เนอร์สล็อตสุดๆ และก็เล่นได้ทั้งสองฝั่ง เล่นได้ทั้งปีกขวาแทนซาร่าหรือจะโยกไปปีกซ้ายก็ได้ ทำให้โค้ชยืดหยุ่นแผนการเล่นได้เยอะที่สุดเลย แฟนๆลิเวอร์พูลเริ่มเชียร์ให้สโมสรไปซื้อเซเมนโยของบอร์นมัธในตลาดมกราคมนี้เลย เขาบอกว่าคนนี้แหละคือตัวแทนของโมซาร่าในอนาคตได้สบายๆเลย เพราะฟอร์มตอนนี้โคตรดี ยิงเยอะ แถมที่สำคัญคือโคตรขยันวิ่งตอนไม่มีบอล กับช่วยเกมรับเก่งมาก ซึ่งมันเข้ากับระบบที่โค้ชสล็อตต้องการเลยแหละ ถึงจะราคาแพงแต่คนนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้เลยล่ะทุกคน ลิเวอร์พูลเล็งกองหลังคนใหม่ ลิเวอร์พูลของเรานั้นเล็งวิลฟรีดซิงโก้กองหลังตัวแกร่งชาวไอวอรี่โคสต์ที่เล่นอยู่กาลาตาสลาย เรื่องนี้เป็นมายังไงลิเวอร์พูลกำลังเจอปัญหาหลังบ้าน กองหลังเจ็บเยอะมากๆ ทั้งโจวานนี่เลโอนี่ที่เจ็บยาวและเจเรมี่ฟิมปงที่เจ็บบ่อย แถมเป้าหมายเก่าอย่างมาร์คเกฮีก็พลาดไปก็เลยต้องหาคนมาเสริมด่วน คนนี้แหละโดนใจลิเวอร์พูลไปเตะตาซิงโก้ตั้งแต่ตอนที่เจอกันในแชมเปี้ยนลีกแล้วลิเวอร์พูลดันบุกไปแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนี่แหละ เก่งขนาดไหนที่วันนั้นที่เจอกันเนี่ยซิงโก้เล่นดีมาก มีสถิติชนะดวลตัวต่อตัว แปด ครั้ง แถมจุดเด่นของเขายังมีทั้งความเร็ว แข็งแกร่งเลี้ยงบอลได้ และที่สำคัญคือเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งแบ็คขวาและกองหลังตัวกลาง ล่าสุดลิเวอร์พูลถึงก็ส่งแมวมองไปดูฟอร์มซิงโก้ต่อในเกมแชมเปี้ยนลีกล่าสุดที่กาลาตาสลายชนะ สามศูนย์ เลยนะ และวางแผนที่จะตามดูฟอร์มอีก สอง เกมถัดไปด้วย สรุปคือลิเวอร์พูลเล็งกองหลังคนใหม่แล้วนะ คือซิงโก้จากกาลาตาสลายคนนี้แหละ ที่เคยทำให้เราแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว กองหลังเราเจ็บเยอะไงเลยต้องหาคนใหม่ด่วนๆ และคนนี้ก็ดูปังมากเพราะทั้งเร็วทั้งแกร่งเล่นได้หลายตำแหน่งด้วย แต่คงต้องสู้หน่อยนะ เพราะได้ข่าวมาว่าแมนยูกับอาร์เซนอลก็สนใจอยู่เหมือนกัน ข่าวลือการย้ายทีมของนักเตะตัวดังเนี่ยเฟเดริโก เคียซ่า ปีกทีมชาติอิตาลีที่เพิ่งย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแต่ฟอร์มยังไม่ปังเท่าไหร่ ลงไปทั้งหมด สิบสอง นัดเองเหมือนโดนดองๆอยู่ ทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีที่ฟอร์มกำลังแย่มากๆเนี่ยอันโตนิโอ คอนเต้โค้ชคนใหม่ของนาโปลีอยากได้เคียซ่ามาช่วยกู้ทีม นาโปลีอยากได้เคียซ่ามาก โค้ชคอนเต้เนี่ยเป็นคนระบุชื่อเลยว่าเขาต้องเอาคนนี้มาช่วยทีมให้ได้ เพราะทีมฟอร์มตกหนัก แถมตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์เนี่ยที่ย้ายมาอยู่ใหม่ก็ดันเจ็บยาวอีก นาโปลีกำลังจะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเคียซ่าในตลาดเดือนมกราคมนี้เลย และอาจมีออปชั่นซื้อขาดด้วย ตัวเคียซ่าเองก็อยากกลับไปอิตาลีเหมือนกัน เพราะอยากกลับไปเล่นให้ฟอร์มดีเพื่อโอกาสติดทีมชาติอีกครั้ง ลิเวอร์พูลเนี่ยก็พร้อมจะเจรจา ถ้าข้อเสนอทางการเงินดีพอ ลิเวอร์พูลก็พร้อมปล่อยให้ยืมเหมือนกัน สรุปคือเคียซ่าที่อยู่ลิเวอร์พูลอ่ะท่าทางจะไม่ได้อยู่ต่อนานแล้วแหละ นาโปลีที่อิตาลีอ่ะกำลังแย่มาก โค้ชคอนเต้เลยอยากเคียซ่ากลับไปช่วยทีมด่วนๆ เขาจะขอยืมตัวในเดือนมกราคมนี้เลย เพราะเคียซ่าไม่ค่อยได้ลงที่ลิเวอร์พูลเท่าไหร่ และตัวนักเตะเองก็อยากกลับไปกู้ฟอร์มที่บ้านเกิดด้วย ถ้าดีลนี้สำเร็จนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของนาโปลีเลยนะ ลิเวอร์พูลฟอร์มเละเทะ เลยต้องวางแผนตลาดการซื้อขายเดือนมกราคมครั้งใหญ่ เพื่อกู้สถานการณ์ในสโมสร โคตรวิกฤตผลงานทีมแชมป์รั้งอันดับ แปด แพ้ไปแล้ว ห้า จาก สิบเอ็ด นัดล่าสุด นักเตะใหม่ซื้อไป สี่ร้อย ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์แต่ยังไม่มีใครสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เลย โค้ชอาร์เนอร์สล็อตกดดันสุดๆ แผนตลาดมกราคมนี้มีทั้งคนเข้าคนออก คนที่จะย้ายเข้าเติมจุดอ่อนเนี่ยคือเอเลียต แอเดอร์สัน ตำแหน่งกองกลาง ทำไมถึงอยากได้ตัวนี้ เพราะแดนกลางเนี่ยมีปัญหามากทั้งแม็กอลิสเตอร์ เวียตที่ฟอร์มไม่เข้าที่ และโซโบสไลที่ต้องโยกไปเล่นแบ็คขวาในบางครั้ง ทีมอยากได้คนมาเล่นคู่กับกราเฟนแบร์ก แต่ปัญหาคือนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้นสังกัดตั้งราคาไว้สูงมาก ร้อยถึงร้อยยี่สิบ ล้านเลยทีเดียว ซึ่งลิเวอร์พูลคงจ่ายไม่ไหว หลังจากใช้เงินไปเยอะแล้ว คนต่อไปเนี่ยก็คืออองตวนเซเมนโย แนวรุกริมเส้น ทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้ การตัดสินใจขายหลุยส์ดีอาร์ตไปบาเยิร์นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ แถมซาร่าก็ฟอร์มตก ทีมเลยขาดความเร็วที่ริมเส้น คนนี้นี่ฟอร์มฮอตมาก ยิง หก จ่าย สาม ให้บอร์นมัธ แถมมีข่าวลือว่ามีค่าฉีกสัญญาที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งลิเวอร์พูลอาจจะยอมทุ่มซื้อ คนต่อไปก็คืออเลสซานโด บาสโตนี ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้คนนี้ ลีโอนี่เนี่ยเจ็บยาวทั้งซีซั่น และมีข่าวว่าโกนาเต้อาจจะต้องย้ายออกไป อินเตอร์มิลานต้นสังกัดตั้งไว้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบแปด ล้าน และคนต่อไปก็คือมาร์คเกฮี เซนเตอร์แบ็ก ทำไมถึงอยากได้ เป็นอีกทางเลือกของกองหลัง เกือบได้ตัวมาแล้วตอนซัมเมอร์นี้ มีคู่แข่งเยอะมากทั้งในพรีเมียร์ลีก และทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด ส่วนคนที่จะย้ายออกเนี่ยเพื่อเคลียร์พื้นที่เนี่ยมีอิบราฮิมาโกนาเต้ สถานการณ์เนี่ยเป็นผู้เล่นสำคัญ แต่ฟอร์มตก และสัญญากำลังจะหมดลงปี สองพันยี่สิบหก แต่ยังไม่ต่อสัญญาสักที ข่าวลือเนี่ยคือเรอัลมาดริดจ้องคว้าแบบหนักมาก จนมีข่าวว่าใจของโกนาเต้เนี่ยไม่อยู่กับทีมแล้ว ถ้าลิเวอร์พูลซื้อบาสโตนี่หรือเกฮีได้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะขายโกนาเต้ทิ้งในเดือนมกราคม เพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าทีมไว้ก่อนดีกว่าเสียฟรี สรุปก็คือมกราคมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเดือดแน่ ฟอร์มทีมเนี่ยกูไม่กลับแล้ว เขาเลยต้องช้อปปิ้งใหญ่เพื่อกู้หน้า หลักๆคืออยากได้ปีกที่มาแทนซาร่าหรือดีอาร์ตเนี่ย เล็งเซเมนโยไว้ที่ฟอร์มกำลังปังสุดๆ กับกองหลังแน่นๆเลยที่มาแทนโกนาเต้ที่มีข่าวว่าใจเนี่ยไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้ว ถ้าทีมขายโกนาเต้แล้วเนี่ยซื้อกองหลังคนใหม่เข้ามาแทนได้ละก็ตลาดรอบนี้สนุกแน่ๆ ข่าวลือการซื้อขายนักเตะยังไม่จบแค่นั้น กองกลางชาวเยอรมันที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนซัมเมอร์ด้วยค่าตัวแพงเวอร์ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ และเหมือนจะยังปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย มาดริดเนี่ยเล็งคว้าตัวเวียร์ตจากลิเวอร์พูล และที่เด็ดกว่านั้นคือเรอัลมาดริดเนี่ยเสนอดีลแลกตัวนักเตะคือเอาโรดิโก้ไปแลกกับเวียร์ตพร้อมแถมเงินให้ลิเวอร์พูลอีกก้อนหนึ่ง แหล่งข่าวบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาด้วย มาดริดเนี่ยอยากได้เวียร์ตมากถึงขั้นยอมเอาโรดิโก้มาแลกเลย แถมยังยอมจ่ายเงินให้เพิ่มให้ลิเวอร์พูลอีก คือคงเห็นว่าเวียร์ตเนี่ยดูยังไม่ปังเท่าที่ควรกับลิเวอร์พูลไง นี่แหละนะวงการฟุตบอล ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินสรุปข่าวหงส์แดงให้ฟังแบบนี้ในทุกๆวัน และคุณเองก็จะไม่พลาดข่าวจากทางแอนฟิลด์เช่นกัน สวัสดีครับ